ตอง
อย่าโดดลงมานะ
มันจะลงอยู่มันยิ้มลงไม่ได้อุ้มมันลง
เอา
อุ้มมันลงก่อน ค่อยไปล้างมือก่อน
ไม่เป็นไรเราใช้ช้อนอยู่
เอา เอาไอ้นี่ตองเอาให้
อุ้มมันลงมาก่อน
เอาหัวปลาให้น้องวางตรงนั้นอ่ะสวัสดีพี่น้องสุขุนเอาหัวปลา
อุ้มอุ้มอุ้ม
ไอตัวป่วนป่วนกินข้าวหัวปลาวางให้เอาหัวปลาวางข้างล่าง เออ
มันลงไม่ได้ก็อุ้มลงด้วย
แล้วลงมา อุ้มลงมา เอาเลยมันลงมาเองลงมาเอง
เห็นไหมนะมันจะตกเห็นไหมนะมันลงไม่ได้
มันไม่ตกหรอกโอ้ยแมวมันนี่แล้วเนี่ยเห็นไหมฉลาดนะคุณ
เออก็แล้วแต่
น่ะ
นะเออโอ้ย
กระโดดได้
แมวจรมันฉลาดอยู่แล้วล่ะ อ่ะพี่น้อง
ฉลาดกว่าแมวบ้านเราอยู่มั้ง
เออฉลาดก็แมวบ้านเขาอีกเลี้ยงฉลาดคักนี่เอามาอีกแล้ว ท้องอีกแล้ว ท้องไม่พออีกแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงหาแต่เรื่องทองมาละกัดผู้นั้นกัดผู้นี้ เดี๋ยวเดี๋ยวมึงเจอไก่ เนี่ยเอ้ยบ่ยังก็อีแบ่ได้ล่ะ
เราแซ่ฟาดมัน
ไรอีแบ่ใส่เอาแลนไปอีแบ่มันแลนมาเดือนยังมูแลนมาจากทั้งคุณเขาประตูอีนั่งนี่อีนั่งนี่โผล่มาสิปุ๊บอีแบ่มันสัตว์เอา ประตูเปิดไปมันสงสัยมันเข้าในบ้านนั่นแหละ ส้มตำไก่ย่างพี่น้อง กินได้ไหมส้มตำหอมเผ็ด
เผ็ดก็กินน้ำไง
ไปกินน้ำมาลูก
อืมหอมไม่กินเลย
ตักน้อยๆเผ็ด ไม่ฝึกกินมันจะกินได้ไง
อืมฝึก แม่พากินแม่ส้มตำ <laughs>
ฝึกกิน กินบ่อยเดี๋ยวก็ชินเองแหละ
แม่ตำให้เผ็ดกว่านี้
เหรอ พริกสองเม็ดเนี่ย ไอ้อ้วนกินไม่ได้ไอ้อ้วน
น้องตอนมันกินแต่พิซซ่า กินไม่เป็นหรอกส้มตำ <laughs>
เขาจุดพลุ
มันเขาจับเถิดพูกัน
จุดได้เหรอ
เมื่อวานหนูดูสวยมาก อยากไปดูอะ
กินเถอะ
กินตอนกินก็แค่พุเหมือนไม่เคยดูเลยดูบ่อยแล้ว
เขาว่าง
ไม่บ่อยไม่เห็น
อ้วน อืม ไอ้อ้วน เขาบอกกินปลานะกินปลาฉลาด
ถ้ายิ่งกินปลาฉลาดมันจะฉลาดขึ้น
อืม นั่นกินปลาและฉลาด
ปลาทูก็ฉลาดคูณสอง
อ่าแล้วพรุ่งนี้ แต่งหน้ากี่โมงอ่ะ
หกโมง
มัดผมสูง
บอกอ้อมประมาณหกโมงยี่สิบถึงหกโมงสามสิบอ่ะ
อืม หอมใส่ชุดอะไรอ่ะ สีแดงหรือสีเขียว
สีแดง
สีแดง
หอมแดงทั้งตัว
ก็แดง
หน้าก็แดง
แล้วไอ้
อืมน้ำก็แดง
อะไรนะ น้ำชาแดงแดงทั้งตัวหรือว่าไง
แดงทั้งตัวเหมือนกันแต่ว่ามีเสื้อขาวสลับข้างในด้วยเป็นเกาะอก เสื้อแสกกลางมือลงไป ก็อกตรงนี้แล้วก็เอวลอย
จริงเนี่ยเสื้อแม่ตามมาให้แล้วเสื้อเนี่ยนะ
ฮะ
เออมันลอยมาก เวลานั่ง ใส่เสื้อกั๊กไอ้กล้ามข้างในเลย
อืม ไม่เอา
<coughs> ตอง ตอนแต่งเตือนไปแล้วเรา
เอวลอยฮะแต่งเตอ เอวลอยได้
อืมเดี๋ยวพี่อ่ะ
มันนอนอยู่นั่นเนาะมันนอนเล่น
มองนอนเยอะมองเลยมองนอนนึกจะมองกระโดดอย่าโดดลงมานะอย่าโดดมานะ
นอนกินแล้วมันบ่โดด
นั่น ไปไปทำมากก็เลยได้ยี่ห้อเลยบันเปรียบเดียวพี่น้องว่าเพียงน้องเนาะ
มันกิน
เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้ หรือไม่ไก่ ยื่นเอา
เหนียวอืม โอ้ย ไม่ ไปล้าง โอ้สภาพเดียวกันเลย
ซ้อนเหรอ
เอาใหม่
ร้อน
อ่าไม่ไม่
อืม
เอาวันนี้ลูก
มันวางก่อน
เอาขวดน้ำออกเลยเอาขวดน้ำใครแบบนี้
ว้าว
เออเอาไปวางบังเพื่อนอยู่
ส่วนน้ำ วางข้างล่างไว้ส่วนน้ำอ่ะ
<coughs> มีบ้านซ้ำเนี่ย หายังว่าหาเจ็ดบ่ทางไอเอลมัน หาตัวเบลอเนี่ย เลขห้าตัวเบลเลอร์เลย
แม่บอกผิด
วันพระเดี๋ยวนี้ บอกเลย เห็นไหม กินได้ ได้หลายคำแล้ว แล้วก็หัดกินเลยก้านตอง
โอ้เผ็ดก็จะฝืนกินตองก็แค่นั้นแหละ
อืม
ถ้าหมันหนูกินเผ็ดไม่ได้ แกงเขียวหวานที่โรงเรียนเผ็ดกว่านี้ยังไม่ร้องไห้เลย
จริงเปล่าฮะ <laughs>
อ๋อไม่ได้นั่งกับหนูนั่งแต่กับแตม
แกงเขียวหวานเผ็ดด้วยเหรอ
ตอนปสองไม่ได้มา
ไม่หิว
ตอนปสองอะพริกเป็นเม็ดเลย
เอามานี่แจมไม่รู้เดี๋ยววันนี้ไม่เห็น
ไม่สบาย
อ้าวแจมไม่สบาย
อ่ะฮะ
หอบอีกแล้วได้พรุ่งนี้ได้มาไหมน่ะนะ
ไม่สบายอย่าไปใกล้กันนะตองนะ
อืมออกขึ้นเต็มอ่ะ
หอบขึ้น
โนโรมันยิ่งระบาดอีกตอนเนี้ย
ไม่มีอะไรตอง
นักเรียนสุระยองติดกันเยอะ
อาการเป็นยังไง
ท้องท้องร่วง อ้วก มีไข้ ท้องเสียง่าย
เออจังคอยเงี้ยเดี๋ยวหายเดี๋ยวหายเดี๋ยวปลาหายลูก
ถ้ารักษาไม่ดีมีโอกาสเสียชีวิตได้ก็จะบอกให้เปิดดูดิ เขาก็แชร์กันมาอยู่
ยังไม่เห็นข่าวเลย
ตักให้อ่ะ
เขาเยอะไหมครับ
น่ากินอ่ะ เคี้ยวไม่ได้ มันเหนียวเหนียวแข็งแข็งๆอ่ะ
เอาใหม่ แล้วก็ใหม่ไว้ให้ไก่ไว้ให้แมว โอ้ย นั่งท้ายเลย งั้นก็ไปวางให้มัน เอาให้มันเลย
เอามานี่มานี่
ให้แมว
เอาให้มันเลยให้แมวเลย
รอไว้ให้แมว
มากินปลา เขาบอกกินปลาฉลาดดิกินปลา
ตะกร้างเลย
เห็นไหมมันตะกองแสบ ไม่เป็นไร
อยากอยากรู้เสียบของผู้เดียวปืนเขาบ่มักน้ำเห็นเลย
คลิปนี้แค่นี้ได้พี่น้องเจอกันคลิปหน้าจ้ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเต็งตอง ชาแนล นี้ได้จ้ะพี่น้องเด้อ
จะสตาร์ทรถเหรอ
ฝากด้วยนะจ๊ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่จ้า